ในช่วงนี้มารีวิวกล้องสวย สอง รุ่นที่เราได้ยลโฉมกันมาตั้งแต่ต้นช่วงรายการกันดีกว่านะคะ เริ่มต้นด้วยรุ่น X E วัน ที่ได้นำเอาเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด X-Trans CMOS Sensor ที่ให้ความละเอียดถึง สิบหก ล้านพิกเซล พร้อมระบบประมวลผลแบบ อี เอ็กซ์ อาร์ Processor Pro ที่ให้รายละเอียดของภาพเทียบเท่าเซ็นเซอร์แบบ Full Frame และตั้งค่าความไวแสงได้สูงถึง ไอ เอส โอ สองหมื่นห้าพันหกร้อย พร้อมช่องมองภาพ Electronic Viewfinder แบบ โอ แอล อี ดี ความละเอียดสูงถึง สองจุดสามหก ล้านจุดสี แสดงภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ X E วัน ยังสามารถบันทึกภาพเคลื่อนไหวด้วยคุณภาพระดับ Full เอช ดี ถ่ายภาพต่อเนื่องด้วยความเร็วสูง หก ภาพต่อวินาที จอภาพกว้าง สองจุดแปด นิ้ว บอดี้ดีไซน์ทรงคลาสสิก สวยลงตัว พร้อมฟังก์ชันการทำงาน ดี เอส แอล อาร์ ระดับมืออาชีพ พ่วงด้วยรางวัลล่าสุด The Star of Digiphoto Press จากงาน Photokina สองพันสิบสอง อีกด้วยค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วชักอยากจะลองสัมผัสและจับจองเป็นเจ้าของซะตอนนี้เลยนะคะ แต่ยังค่ะ เรายังเหลืออีกรุ่นมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกัน แต่ขอยกหน้าที่นี้ให้กับ Fujifilm Lady คนสวยละกันค่ะ
สวัสดีค่ะ บิวค่ะ ราตรีเฉลิมเดชบุญญาภิชาติค่ะ วันนี้บิวรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ในการเปิดงานแถลงข่าวฟูจิฟิล์มนั่นเองค่ะ กับกล้อง สอง รุ่นใหม่นั่นเอง กับรุ่น X F วัน และ X E วัน ค่ะสำหรับรุ่นที่อยู่ในมือบิวตอนนี้นะคะ ก็คือรุ่น X F วัน นั่นเองค่ะสำหรับกล้องตัวนี้เป็นกล้อง compact มี สาม สีด้วยกันค่ะ นั่นก็คือสีดำ สีส้ม และก็สีแดงค่ะ ตัวนี้นะคะมีสรรพคุณหรือว่ามีคุณสมบัติเยอะแยะมากมายเลย เล็กแต่จิ๋วแต่แจ๋วนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมีความจุอยู่ที่ สี่ กิกนั่นเองค่ะ รวมถึงความชัดของกล้องอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ราคาก็อยู่ที่ไม่แพงเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นระบบ manual นั่นเองค่ะ ก็คือเราจะไม่มีปุ่ม on off ในการเปิด แต่ว่าวิธีการเปิดก็คือเราแค่หมุนค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้องซูมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดปิดเราก็แค่หมุนกลับเข้ามาอย่างนี้ค่ะ นี่ง่ายๆ เดี๋ยวลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือวิธีการเปิดก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ง่ายๆแค่นั้นเอง นี่กล้องของเราก็จะเริ่มทำงานนะคะ เราก็ถ่ายได้ปกติเลย ถ้าสมมุติว่าถ่ายเสร็จแล้ว วิธีการเก็บกล้องก็ง่าย ๆค่ะ เราก็แค่หมุนนะคะ กลับเข้ามา นี่ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับใครสนใจนะคะ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เลยค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือความใหม่ในความคลาสสิกจาก สอง นวัตกรรมเหนือระดับในตระกูล X Series นั่นก็คือ X E วัน และ X F วัน จาก ฟูจิฟิล์ม ที่เบนซ์นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ แนะนำติชมรายการสามารถแชร์ไอเดียกับเราได้ที่ Insight Variety at nation group dot com คลิปย้อนหลังรายการทุกเทปแวะเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นอีจ็อบส์ ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่เสาร์หน้า สวัสดีค่ะ